โอเคครับผมก็ขอกราบความสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับเมื่อกี้ผมอัดไปแล้วรอบนึงนะทุกคนเราไม่พูดพร่ำทำเพลงดีกว่าว่าวันนี้เราอยู่ในแอป Good Night นะครับก็รู้อยู่แล้วแหละว่านี้จะมาทำอะไรนะครับคือจีบสาวร้องเพลงนั่นเองนะทุกคนก็โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับทุกคนครับก็เดี๋ยวมาดูสิว่าวันนี้จะหาพฤติกนิคอนนะทุกคน <laughs> เริ่มกันเลย let's go
หรอ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนัทแล้วชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อนิกครับ ใช่ เธอพูดดังๆหน่อยได้ไหม
ก็ไม่ได้พูดใกล้โทรศัพท์
อ๋อ
พูดดังละ
ไม่ไม่เราไม่ค่อยได้ยินเธอไง เธออยู่ไกลมันเบา
โอเค
โอเค แล้วเธอเธออายุเท่าไหร่เนี่ย
อายุสิบแปด
เอ้ยยี่สิบแปดเอ้ยเกินไปแล้วเกินไปแล้วเกินไปแล้ว
เท่าไหร่
เนื้อคู่บะนี่
อะไร
เนื้อคู่บะนี่
เนื้อคู่ยังไง
เอาก็แบบว่า <coughs> อายุก็คือแบบว่า
อืม
เข้ากันเลย
อืม
ใช่ เนื้อคู่สัส
เดี๋ยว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 เจอคนอายุเท่ากันไม่บอกเนื้อคู่หมดทุกคนปะ
ๆไม่ใช่ครับคนแรกเลยก็เพิ่งโหลด ใช่ใช่คือว่า
คนแรกของนี้ไงแต่ไม่ใช่คนแรกของ ที่อื่น
เอออะไรนะเธอพูดอะไรอะเธอพูดใหม่ดิ
ก็เองบอกว่าคนแรกของแอปนี้เพิ่งโหลดมาแต่จริงๆเองอาจจะพูดกับคนอื่นด้วยก็ได้ปะ
อ๋อ ใช่ <laughs> ไม่มีไม่มี ก็พูดคนแรกนี่แหละ ก็เพิ่งโหลดมาจริงๆ ตอนแรกก็ไม่ไม่ไม่กล้าหล่อหรอกเพราะว่าไม่กล้าคุยเป็นคนที่ขี้อายครับ
นี่ขนาดพี่อายนะ
ใช่ใช่เราเป็นคนขี้อาย <coughs>
อยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวครับ
แล้วทำไมอยู่คนเดียว
อะไรนะ
แล้วทำไมอยู่คนเดียว
ก็ไม่มีแฟนไงหาแฟนอยู่เนี่ยเธออยากจะมาเป็นให้เราไหมเอ้ย
ไหนบอกขี้อายอะ
อะไรนะ
ไหนบอกขี้อาย
ก็อายไงแต่ว่าก็กล้าพูดอยู่ <laughs> ก็ไม่มีใครอยู่ด้วยอ่ะก็เลยแบบว่าก็กล้ากล้าหน่อย
เพื่อนไม่ไปเล่นกับเพื่อนอ่ะ
อะไรนะ
ไม่ไปเล่นกับเพื่อน
เอาไม่มีเพื่อนครับ Nope. <laughs> เพื่อนไม่คุยด้วย
แล้วเพื่อน
แล้วแล้วเราเราเรามีแฟนยังเนี่ยยังไม่มีใช่ปะ
อืม
เอ้ยถ้าสมมติว่า สมมติว่ามีมีผู้ชายแบบว่าร้องร้องเพลงจีบอะไรเงี้ย
ว่า ว่า
แบบคิดว่าแบบว่าจะได้จะได้ไหมจะได้ใจไหม
แบบไหนก็ได้อะที่เขารับเราได้อะ
โอเค
นิสัยเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะร้องให้เธอฟัง แบบแล้วเธอก็ลองพิจารณาดูแล้วว่าได้เปล่า
อืม
<coughs> มา
มีกีตาร์ด้วย
ชอบแบบนี้ก็ชอบที่เป็นแบบนี้ชอบแววตาแบบนี้ชอบรอยยิ้มแบบนี้ไม่ชอบคนนี้ จะเอาแบบนี้จะเอาที่เป็นแบบนี้จะเอาแววตาแบบนี้จะเอารอยยิ้มแบบนี้จะเอาคนนี้ Oh baby ชอบที่เป็นแบบเธอ พอได้ปะพอ
เล่นเองเขินเอง
พอได้ปะพอได้ปะ
อือฮึ ก็พอได้
อะไรนะ
จะได้อยู
เอ้ยก็ได้อยู่เกินไปแล้ว
่
<coughs> เหมือนผู้ชายคนนี้มันก็หล่อเหมือนกันนะเนี่ย
ผู้ชายหล่อดิ
เออ แล้วแล้วเธอเธอเคยฟังเพลงนี้ป่ะที่มันร้องอ่ะ เอออะไรวะ พอคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนอันนั้นน่ะ
เลย
เออเธอลองฟังดูนะเดี๋ยวเราร้องให้ฟัง เพราะคิดว่ารักเธอหมดตัวเธอคงต้องใจอ่อนงั้นฉันลองถามเธอสักครั้ง ขยับเข้ามา ได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกัน เธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉัน ที่รักเธอ
อะไร
<laughs>
เล่นเองแล้วก็ข
เอา ก็แล้วแล้วเป็นไงพอได้พอได้ปะ พอพอจะจีบได้ไหมแบบเนี้ย
ำจีบใคร
เอาก็แบบว่า จีบที่คุยอยู่เนี่ยจะจีบใครอะจีบผีเหรอ
เอ้า ก็เผื่อร้องให้ฟังเฉย
ก็จีบเธอไง <coughs> เว้ยเกินไปแล้วผู้ชายคนนี้ พอจะได้ปะพอจะได้ปะ
ๆได้
หยุดยอดผู้ชายคนนี้มันสุดยอดจริงเฮ้ยเกินไปแล้ว <laughs> เออโอเคครับเราเข้ามาปั่นเธอเฉยเดี๋ยวเราไปละบ๊ายบาย
โอเค
อืม อย่าเด้อกันไปผู้ชายคนเนี้ย